กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นอนุสาวรีย์หรือฝันเห็นรูปปั้น ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์หรือรูปปั้น ฝันเห็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่อันเป็นเชิงสัญลักษณ์ต่างๆ คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวดีจากญาติสนิทมิตรสหาย หรือไม่อย่างนั้นแล้ว คุณก็จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานที่คุณกำลังได้ทำอยู่ ดังนั้นการฝันเห็นอนุสาวรีย์หรือรูปปั้นนั้น จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณ จะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าคุณฝันเห็นอนุสาวรีย์ในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นอนุสาวรีย์ รูปปั้น หรือศาสนสถานต่างๆ ได้แก่ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งเก้า และ หนึ่งแปดเก้า ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ